สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กินมาทานข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตใช้มือนะคะ มีพริกปลาทูนะคะน้ำพริกปลาทูแล้วก็ ผักสาบนะคะ แล้วก็ผักอีลำนะคะ เขาบอกไปซื้อมาจากตลาดนะคะ อร่อยดีค่ะ กินกับน้ำพริกปลาทูนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้มือเนาะ ข้าวเย็นวันนี้ มีผักต้มกับน้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็ต้มยำขาหมูเนาะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลยแหละ ลองไปหาซื้อดูเนาะภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะ ไปเขาบอกว่าผักอีลำ แล้วก็ผักสาบนะคะมัดละ10 บาทนะคะ ได้เยอะเชียว อร่อยค่ะ เป็นมันกรอบดีนะ อร่อย กินกับน้ำพริกปลาทูนะคะ มื้อพิเศษ อร่อยมาก สดขาหมูร้อนๆ